เอาพูดสิวันนี้เร็วๆหันมานี่สิบอกน้องอิง
วันนี้ วันนี้
จะมาท่องกอไก่
ขอไก่
ให้ทุกคนฟังนะคะ
ให้ทุกคนทุกคนนะคะ
เชิญฟังค่ะ
ฟังค่ะ
ท่องเลยค่ะ
ไก่ ไข่ดูลายล่างก็ขวดของเราเอาควายเข้านะคนทุงคังโอละคังข้างขวา
เอาข้างขวาชี้สิลูก
ตัวเออกอไก่ขอไข่ดูลายเล่าก็ขวดท้องเราเอาควายขึ้นเราก็คนคุงขังตัวละคังเข้าขาตัวงูใจกล้าตัวจางแค่ดี ตัวชิงดีดังตัวช้างวิ่งหนีตัวย่างดีตัวเชิงคู่กันตัวหญิงโทพาเราชิดาจวงพันตัวจับคุ้นหันตัวฐานทอมลาทูโทหน้าขาวเราเท้าจนยังโนเน้นมัน เด็กต้องมีมนตัวเตา ตัวเตาหลังตุ้งแต่ทิ้งแตกกันจนทหารหดทน ทุงทงนิยมโนนูขากไวบอไปไม้ทับถมบอปลาตากลมบอพึ่งทับรังบอผาทนทานบอพาบางตั้งเอาฟันหน้าตะวันเผากลางบัดโมมาคิทักโลยักษ์เขี้ยวใหญ่เราเรือพายไปลอยใจแล้วโมเบลงยาตัวเชลาจะมาตัวเล็กที่เราจะตัวเชลากันน้องไอ้ไข่พระราชีแล้วจะน้อง เราคือกาโต
ถามสิว่าน้องอิงเก่งไหมคะ
เก่ง
เก่งไหมคะ
เก่
เก่งอ่ะบอกว่าจบแล้วค่ะบอก
ง จบแล้วค่ะ
อย่ากระโดดบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ส่งจูบ